มาพบกันในคลิปแนวทางดาวโจนส์นะครับ ประจำค่ำคืนวันศุกร์ที่ 14 เมษายนนะครับ ก็มาลุ้นกันรอบสุดท้ายของสัปดาห์นี้นะครับ ก็เมื่อวานครับเสียดายไหมเสียดายมากครับ 9 ไม่เอาครับ 9 ไม่เอาไปเอา 7 ไปเอา 2 อีก เจ็บใจมาก 1991 ครับ 1 มาทั้ง 1 มาทั้ง 9 ทิ้งไม่เฉยครับ ก็แก้มือรอบสุดท้ายครับสำหรับดาวโจนส์ค่ำคืนนี้เปิดที่ลบนะครับ 17198 ครับ 17198 มองเบื้องต้นถ้ามองเบื้องต้นเป็นกลุ่มเลขคี่นะครับ ระวังให้ดี ระวัง 5335 มานะครับ แต่ที่ผมรันไปครับ หลัก 10 บนของตัวเปิดไหลปิดอยู่นะครับ ที่เมื่อวานผมรันได้ 9 ไปนะ ผมไม่เอา 9 ผมทิ้ง 9 นอกใจ 9 9 มา 3 ตัวเลย วันนี้หลัก 10 บน 7 ครับ ไม่นอกใจแล้วนะครับ เดินสู่ 7 ลอง 0 ครับ ผมว่า 7007 หน้ามีหน้ามาครับ อย่างเมื่อคืนเด่นสุดที่จากตัวเปิดได้ 9 อีกตัวนึงได้ 1 1991 มาหมดเลย แต่ไม่เอาอีกไปเอา 2 อีก ครับค่ำคืนนี้ 7 ครับ เรื่องของเรื่องคือจับที่ลบนะครับ ถ้าขึ้นบวกเบาๆหน่อยแล้วกันครับ แต่ที่รันมาไอ้ที่สังเกตดูไม่ว่าบวกหรือลบหลัก 10 บนเข้ามาปิดตลอดครับนะครับ วิ่งบนรูล่าง 7 ครับ 70 99 90 79 01 08 แล้วก็ 78 ครับ มัด 7 เข้าไปครับ มัด 7 ไปต่อเนาะก็อยากแตก 3 ตัว ก็เอา 7 ไปมัดครับ อยากแตกตรงเล่น 3 กลับ 6 กลับไปนะครับค่ำคืนนี้ดาวโจนส์ได้แนวนี้นะครับ ชอบมาก 7007 น้อยล้านต่อ เรื่องกูตัวเปิดเหมือนกันไอ้1881 เนี่ย แต่สรุปแล้วผมชอบ 7 ครับ ขอให้หลัก 10 บนเขาเดินต่อมาไหลปิดด้วยกันครับ ราตรีสวัสดิ์ครับ เจอทีวันจันทร์ครับ ก็สงกรานต์นี้ขอเมาไม่ขับนะครับน้องเมาไม่ขับ ท่านใดเดินทางกลับภูมิลำเนา และก็กลับไปย้อนกลับไปทำงาน ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพครับ